ไว้ตั้งสติไว้
แกแกแกบอกว่า
มันได้เมียมาสองคนเมียประธานข้างนอก
พี่ลงไป อยู่อยู่ข้างนอกใช่ไหม
กูบอกว่าให้เอาคืนเอาคืนไปมันไม่เอาคืนมึงจัดการเลย
อยู่ไหน
ลูกไพเดินไกลหน่อยแต่นี่ก็ถึงแล้ว เดี๋ยว
มันปวดเมื่อยโลกคนแก่ก็เป็นอย่างนี้แหละ
หรอ ไปไปเดี๋ยวเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
พี่ลงไป
ดีจริงๆ
เออ เออเป็นอะไรหน้าเป็นเลยอ่ะ
โอ้โหดูนั่นร้องไห้จะปากแบะเลยมึงอ่ะ
แปะอยู่แล้ว
มึงดูเนี่ยเห็นไหม
พี่ลงไป
สองข้างประกบเลยเต็มพิษเลย
นี่แหละนี่แหละที่ที่
มันมันนี่เลยมันนี่เลย นี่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 
ต่อหน้าต่อตา
พูดตัวดี
อะไรกัน
พี่ลงไปไหนไหนบอกว่าจะเข้าไปในเมืองไปหางานทำจะเอาเงินมาขอแต่งงานไม่ใช่เหรอทำไมแล้วไปหายเงียบเลยกลับมาพายายแก่สองคนนี่มาด้วยเป็นใครแหละออกไปนี่เลยนะ
คุกเข่าเลยเว้ย เอาเลยเอาแม่งเลย เออเอา
โอ้
เป็นใคร
ผมไม่เป็นอะไรกับพี่เลย
นี่ หายใจทางไหนจ้าเราเนี่ย ไม่รู้หรอกเหรอ
บอกเขาไปมึงมีทางผืด
ถามมาได้ว่าเป็นใคร เราก็
บอกเข้าไป บอกบอกเข้าไปเลย
เราก็เป็นกิ๊กกันนะสิจ้า ตายแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวเอง
โอ้โหตัวเอง
ทำไมไม่บอกเขาไปล่ะ
โอ้ย
ว่าตัวเองกับเขาเนี่ยเพิ่งข้าวใหม่ปลามันนะจ๊ะ
โอ้โห
เฮ้ยไม่นะ
ตัวเองเดี๋ยวกลับบ้านไปจะเทนเตะไม่เอานะ
โอ้
บ้าเหรอไม่พูดถึงไม่พูดถึง
หูพึ่งแล้วหูพึ่งแล้วไม่ได้เลยเดี๋ยวควัน
ถูก
พี่ลุงไพ
ออกหูเชียวนะ
พี่ลุงไพฟังหนูก่อนนะ
แก้หน้าให้หน่อยไหมนะ
เมื่อคืนนี้ ที่พี่จัดมาสองดอกรู้สึกว่าหลังหนูโยกไปหมดเลย
เห็นไหมจับสองดอกด้วย
ไม่
พี่รู้ไหม
ผมดอกปลาโป่งเหรอ
รุ่นนี้เอามาทำอะไรเอามาเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์หรือไงฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ตายแล้ว
มึงอย่าไปดูถูกนะรุ่นเนี้ยกำลังดี
ทำไม
สมัยนี้เขาไม่คบเด็กๆกันแล้วเห็นไหมล่ะเวลารุ่นหนุ่มๆก็จะมีคนแก่ๆใช่ป่ะเด็กๆหน้ามันจะใสเต่งตึงอ่ะ มันเสี่ยวซอกกลาวบ้านนอก
สองคราวถูกต้อง
ใช่ไหมล่ะ เขาคบคนแก่นี่เวลารูปหน้านี่มือมันสะดิด
ไม่นะ
มันมันสะดุดตีนกา
พูดดีๆพูดยังพูดไม่ถูกขยันพูดนะนะ
ไม่นะ
ลิ้นไม่เป็นไร
ไม่รู้ไหมเดี๋ยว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 อย่านะนี่นี่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งฟังฟังพี่ก่อน
ตัวเอง
เออ
ถึงเขาจะแก่ถึงเขาจะมีอายุเขาก็รักนะรักนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปแย่ไม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวของขึ้นเชียวนะ
ไม่รู้ไหม
โอ้โห
ไม่พูดไปไหนเป็นใคร
โอ้โห
ไม่รู้
เฮ้ยพอแล้วอย่าร้องเลยเดี๋ยวหน้ามึงพับเอาวะ สงสารหน้ามึงพับ
เอาจ้าเอาละ
วันหน้ามึงจะพับได้แล้ว
เอาละจ้า
ฟังฟังก่อนฟังก่อน
พอได้แล้ว
เจ็บตัว
สนุกสนานกันพอแล้วแม่หนู อย่าเข้าใจแม่น้าผิดเลยขอโทษจ้าคือว่าแม่น้ากับเอ่อลุงไพรไม่มีอะไรกันจริงๆเขาเป็นคนดีมากๆเลยนะเขาช่วยชีวิตของแม่น้าทั้งสองคนเอาไว้แล้วก็พาร่วมทางมาด้วยเพื่อปกป้องนะจ้าจริงๆนะจ้าไม่มีอะไรกันเลย
ใครจ้ะ ใช่
น้ำพึ่งขอโทษนะจ๊ะแม่นะ ฤทธิ์หึงหวงนะ
เออ